อย่างแถวแถวโซนทางจังหวัดทางอีสานอย่างทางบ้านเนตรเนี่ยจะหากาบมะพร้าวที่มีปริมาณเยอะๆค่อนข้างยาก
อืม
ถ้าสมมติว่าหาไม่ได้จริงๆเลยคุณบิ๊กกาบมะพร้าวหายากจังสมมติว่าอยากจะปลูกลงหลายๆต้นแต่ว่า โหจะสั่งจากที่อื่นก็รู้สึกว่าแพงเหลือเกินค่าส่งโน่นนี่นั่นค่าส่งอะแพงมะพร้าวน่ะไม่แพงคุณบิ๊ก
ครับมะพร้าวไม่แพง ค่าขนส่งนี่แหละครับอืม
เพราะว่าที่เนสั่งมาเป็นคันรถใหญ่ๆนั่นนะ กาบมะพร้าวอะแค่19,000ค่าขนส่งอ่ะ ก็ปาเข้าไป10,000แล้ว
ค่าขนส่งนี่แพงจริงครับ
เพราะว่าสั่งอันนั้นสั่งมาสมุทรสาครทีนี้ถ้า
อืม ครับ
อาจจะเป็นวัสดุอื่นที่ไม่ใช่กาบมะพร้าวได้ไหมคะคุณบิ๊ก
อืม
อ่าจะใช้อะไรทดแทนได้บ้างสมมุติว่า
ได้
ไม่ดินอ่ะไม่เอาดิน
อ่ะไม่เอาดิน
จะเอาอย่างอื่นอ่ะมีอะไรที่พอจะทดแทนได้บ้างไหม
อย่างแรกนะครับจะมีแกนข้าวโพดแห้ง
แกนข้าวโพดแห้ง
ใช่แกนข้าวโพดที่เขาผ่านโรงสีแล้วนะครับผ่านการแกะเม็ดออกหมดแล้วนะครับแห้งๆเนี่ยครับเราสามารถเอาเขามานะครับหั่นให้ละเอียดนิดนึงนะครับเอามาใช้แทนวัสดุปลูกได้ จะเป็นเศษใบไม้เศษใบหญ้าที่เราเอากวาดๆมารวมกันบดมันเป็นผงแล้วเป็นละเอียดแล้วนะครับเอามากองไว้นะครับเอามาปลูกได้นะครับและมีเศษพวกเขาเรียกอะไรอ่ะวัชพืชหรืออะไรเงี้ยที่เขาแบบแห้งๆ
อืม อืมค่ะ อืม
ไม่มีชีวิตอยู่แล้วอะไรเงี้ยเอามาใช้ในการปลูกทดแทนได้บ้างครับ
ต้องบดต้องอะไรไหมกับ
ก็ทำให้ละเอียดนิดนึงครับแต่ว่าไม่ต้องแบบเป็นผงเป็นอะไรอย่างนี้เลยนะครับใช้ได้ครับ
ละเอียดนะ อย่างที่บอกว่าฝักข้าวโพดอ่ะก็คือสับก่อนไหมหรือว่าใส่ทั้งอย่างนั้นเลย
สับนิดนึงสับนิดนึงครับ
สับ สับ อย่างนั้นได้เนาะแต่ถ้าจะให้ดีก็ควรจะเป็นกาบมะพร้าวเนาะเขาจะได้แบบยึดเกาะเนาะเขาชอบยึดเกาะไงทำธรรมชาติของเขาอะเขาจะได้มีที่เกาะแล้วก็อุ้มน้ำไว้ให้เขาได้ด้วย
ได้ครับ เกล็ดมะพร้าวครับ ใช่ ใช่ครับ
เนาะเออ